สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเรื่องราวเกี่ยวกับ แบงค์เก่าที่น่าสะสมนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรต่างๆธนบัตรที่ระลึกธนบัตรหมุนเวียนในวาระต่างๆในแบบต่างๆนะครับในวันนี้ผมจะมาพูดคุย กันในธนบัตร10บาทแบบที่12ธนบัตรแบบที่12นั้นถือว่าเป็นธนบัตรที่มีจุดมุ่งหมายมุ่งเน้นเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระบูรพ มหากษัตริยาธิราชเจ้านะครับที่ได้รับการถวายพระราชสมัญญา ภิไธยมหาราช จึงได้เชิญพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ที่ได้รับการเทิดพระเกียรติดังกล่าว มาเป็นภาพประธานด้านหลังของธนบัตรนะครับ อย่างธนบัตร10บาทนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับภาพประธานด้านหลัง ก็จะเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณลานพระราชวังดุสิต นะครับ เอาละนะครับมารู้จักแบงค์10บาทนะครับแบบที่12กันดีกว่า แบงค์10บาทแบบที่12นั้นมีขนาด 6.9 เซนติเมตรนะครับคูณ 13.2 เซนติเมตรประกาศออกใช้นะครับวันที่5 กันยายนนะครับพุทธศักราช 2523 วันออกใช้งานนะครับ วันที่ 20 กันยายนพุทธศักราช 2523 นั่นเองนะครับเรามาดูรายละเอียด ของหน้าธนบัตรดีกว่าครับ ด้านหน้าของธนบัตรนะครับเบื้องขวานะครับ เบื้องขวา มีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับทรงเครื่องแบบ จอมทัพนะครับพิมพ์ด้วยสีน้ำตาลนะด้านซ้ายนะครับ มีลายประดิษฐ์ นะครับด้านซ้าย มีลายประดิษฐ์ สีน้ำตาลนะครับใต้พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับมีหมวดอักษรนี่คือหมวดอักษร และเลขหมายนะครับเลขหมายไทย สีดำอยู่ นะครับ มุมขวานะครับมีเลขบอกราคามุมขวาด้านบนตรงนี้นะครับมีเลขบอกราคาเป็นเลขไทยสีน้ำตาลนะขวาสุดมุมล่างนะครับมีเลขบอกเป็น เลขอาราบิกนะครับเป็นเลขอาราบิก เบื้องซ้ายสุดนะครับเห็นเบื้องซ้ายสุดไหมจะเป็น เบื้องซ้ายสุดด้านบนนะครับจะเป็นพระครุฑพาสีน้ำตาลนะครับ ถัดเข้ามาจะมีหมวด อันนี้จะเป็นหมวดอักษร โรมันนะครับหมวดอักษรโรมันแล้วก็หมายเลขนะครับอาราบิกสีดำ หมายเลขอาราบิกสีดำ ใต้ครุฑพานะครับจะมี ลายน้ำนะครับลายน้ำใต้ครุฑพาจะมีลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับด้านขวาตรงนี้อันนี้จะเป็นลายน้ำ ซึ่งถ้าต้องส่องกับแสงแดดนะครับจึงจะเห็นส่องกับแสงแดดหรือแสงสว่างแสงนีออนเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดู นี่จะเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นี่คือลายน้ำนะครับเป็น เรียกว่าเป็นหนึ่งในวิธีการสังเกตนะครับธนบัตรปลอมธนบัตรแท้นะครับให้ดูบริเวณตรงนี้ นะครับ กรอบล่างนะครับด้านล่างเป็นลายไทยสีน้ำตาลกรอบตรงนี้นะครับเป็นลายไทยสีน้ำตาล เบื้องกลางนะครับเบื้องกลาง ด้านบนจะมี ข้อความว่ารัฐบาลไทยนะครับ แล้วก็ธนบัตรนี้นะครับเป็นธนบัตรที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย นะครับ แล้วก็มี ข้อความ10 บาท นะแล้วก็ลายเซ็นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดู แบบชัดๆนะครับ พลิกกลับไปนะครับด้าน หลังมาด้านหลังนะครับตอนกลางบริเวณตรงนี้นะครับตอนกลางจะมี พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชนะครับ จำลองจากพระบรมราชานุสรณ์นะครับที่พระลานพระราชวังดุสิต พิมพ์ด้วยสีน้ำตาลนะครับอยู่กลาง ลายประดิษฐ์วงกลมนะครับสีน้ำตาลอันนี้คือ ลายประดิษฐ์วงกลมสีน้ำตาลนะครับและสีม่วงสลับกัน มุมบนเบื้องซ้ายนะครับมุมบนเบื้องซ้ายบริเวณตรงนี้ มีเลขบอกราคาเป็นเลขไทยนะครับสีน้ำตาล นะครับ ใต้ลงมานะครับ มุมล่างจะเป็น เลขอาราบิกนะเป็นเลขอาราบิก มุมบนเบื้องขวาเนี่ยอันนี้จะเป็นรูปพระครุฑพานะครับอันนี้รูปพระครุฑพา สีน้ำตาลม่วงนะครับออกสีน้ำตาลม่วง ถัดมาจะเป็น ลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ ซึ่งพอพลิกมาจะอยู่ด้านขวา นะครับสามารถเห็นได้ด้วยการนำไฟฉายนะครับหรือส่องกับแสงนีออน นะครับ ให้ดูใกล้ๆ ต้องบอกก่อนนะครับว่าธนบัตรนะครับ แบบที่12นี้นะครับ10บาทแบบที่12ถือว่าเป็นธนบัตรที่รุ่นผมเนี่ยถ้าใครเกิด Gen Y นะครับ ก็จะ ได้ใช้นะครับธนบัตร ใบนี้ผมได้ใช้อยู่นะครับในเจนของผม ซึ่ง จะว่ากันอีกทีนึงก็คือเรียกว่าหาไม่ยากเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับธนบัตรรุ่นก่อนหน้านี้นะครับแบบที่11แบบที่9จะหายากกว่าเพราะว่าไม่ได้มีใช้ นะครับแต่ถ้าใครผ่านรุ่นนี้มาเนี่ยอาจจะ ละเลยหรือลืมที่จะเก็บสะสมหรือลืมที่จะนะครับเก็บเอาไว้สักใบ2ใบนะคือใช้พอหมดรุ่นหมดแบบนะครับ ก็เปลี่ยนแบบใหม่นะพอมาถึงปัจจุบันแล้วถ้าเกิดอยากจะสะสมก็เสียดายเพราะว่ามันมีแบบที่เราเคยได้ใช้งาน เป็นธนบัตรหมุนเวียนอยู่นะครับแต่ก็ ไม่ได้เก็บไว้สักใบ2ใบเอาไว้ดูเอาไว้ให้ ลูกหลานในภายภาคหน้าได้ ดูว่าเมื่อก่อนนี้นะครับมีธนบัตร รายอะไรบ้างนะครับที่ผ่านมานะบางคนก็พลาดไปซึ่ง จะเรียกว่าน่าเสียดายก็ได้นะครับ นะแต่เราก็ไม่รู้เนาะว่าถ้าเกิดเราเก็บเอาไว้นะครับใบหนึ่งเอาไว้ดูไว้สะสมเนี่ย พอวันข้างหน้าในอนาคตมันจะ เรียกว่ามีมูลค่าที่มากกว่าหน้าธนบัตรนะครับประมาณนี้ สำหรับธนบัตรนะครับ10บาท ในแบบนี้เนี่ย ราคาของนักสะสมนะครับนักสะสมราคาก็ตั้งแต่150 บาทไปจนถึง หลักพันต้นๆนะครับจน ถ้าเป็นตัวเลขสวยนะครับอย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปว่าถ้าเกิด เลข หมวดอักษรตรงนี้นะครับเนี่ยขึ้นด้วย9นะครับแล้วก็หมวดเลขหมายประจำธนบัตรนั้นนะครับมีเลข9มีเลขตองมีเลข ที่ นักสะสมสนใจ ราคาก็อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น หลัก หลายพัน ได้นะครับ โอเคนะครับเบื้องต้นขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ www.bot.or.th ด้วยนะครับสำหรับข้อมูลในการ มาพูดคุยเกี่ยวกับธนบัตรกันนะจะได้ไม่ คือเข้ามาดูแล้วเนี่ยจะได้มีความรู้ไปด้วยนะครับว่าธนบัตรนี้นะเป็นแบบไหนแล้วก็ เรียกว่า เป็นแบบไหนรุ่นไหนอะไรเนี่ยนะครับ สำหรับแบบที่12เนี่ยจะมี3ชนิดราคาด้วยกันนะ1 10 บาท 2 20 บาท 3 100 บาทนะผมมี ครบทุกรุ่นเลยนะครับ ครบ ทุกราคานะครับในแบบที่12เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน